คุณก๊อฟขายในช่วงนี้เนี่ยเนื่องจากโรคระบาดเรื่องของความเครียดเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยมันรุมเร้ามากๆเลย
คุณมดคะคือว่าความเครียดอะค่ะเกิดจากด้านจิตใจอารมณ์นะคะคือว่า
ค่ะ
เวลาเราประสบความไม่พอใจอะค่ะเราจะกลับไปคิดเรื่องเก่าๆทำให้สุดท้ายแล้วเรานอนไม่หลับใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
พอนอนไม่หลับเนี่ยค่ะเป็นสาเหตุหลักของความจะเกิดโรคต่อไปอะค่ะเรายังมีความเครียดที่เรายังนึกไม่ถึงด้วย
ยัง
อย่างเช่นคุณมดเวลาเรากักตัวเนาะเราก็กินอาหารของเราตามสบายเป็นอาหารจังฟู้ดบ้างเป็นอะไรบ้างนะคะ
ใช่ใช่ ถูกค่ะ
อันนี้ค่ะข้างในร่างกายนะคะระบบการเผาผลาญการนำเอาพลังงานไปใช้อะค่ะอาจจะมีเหลือเฟือทำให้เกิดสารที่เราไม่พึงประสงค์ก็เลยเป็นสารความเครียดเหมือนกันนะคะ
เครียดเอ่ยนะคะเป็นเรื่องราวที่นึกไม่ถึงแล้วเพิ่งมดเครียดเยอะๆนี่มดมีสิทธิ์จะป่วยเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ไหมคะเนี่ย
ว่ากลไกความเครียดอะค่ะมันจะต้องมี
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าเรานอนไม่พอขึ้นมานะคะมันจะเกิดสารตัวหนึ่งเรียกว่า TNF alpha นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ค่ะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายอะค่ะไม่สมดุลแล้วก็เป็นการบ่งบอกถึงว่าโรคภัยเกี่ยวข้องกับความภูมิคุ้มกันนะคะจะมากขึ้นด้วยเช่น SLE นะคะหรือว่า
อืม
rheumatoid arthritis นะคะแล้วก็ cancer รวมถึงโรคอ้วนด้วยนะคะ
โอ้โห TNF อัลฟาสูงเนี่ยนะมันก่อให้เกิดโรคมากๆโรคหลายอย่างเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
อ่า
ก็TNF alpha ค่ะคือว่ามันจะเป็นตัวที่เมื่อเวลาเรานอนไม่พอค่ะแล้วเม็ดเลือดขาวมันก็จะหลั่งออกมา
ค่ะ ค่ะ อืมอืมอืม
เป็นการบ่งบอกว่า เราเกิดความเครียดแล้วแล้วทำให้ภูมิคุ้มกันเราต่ำลงนะคะถ้าออกมามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆต่ำลงจนกระทั่งเราเกิดเป็นภูมิแพ้ตัวเองเป็นผื่นบ้างเป็นไข้สูงบ้างนะคะหรือว่าเป็นเบิร์นเป็นผิวไหม้บ้างนะคะ
อืม ค่ะ โอ้อันนี้นี่คือสาเหตุหลักที่เกิดจากความเครียดไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือเกิดจากความเครียดในชีวิตประจำวันทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากความเครียดก่อให้เกิดสารประกอบอันตรายต่างๆมากมายยังมีอย่างอื่นอีกไหมคะเมื่อกี้คุณก๊อฟพูดถึงเรื่องของโปรตีนคาร์บอนิล
ใช่ก็ ใช่ใช่ค่ะคือความเครียดอีกอย่างหนึ่งที่กอบได้พูดไว้คือความเครียดเกิดจากการรับประทานอาหารจากฟู้ดใช่ไหมคะ
อืม
คือพอเวลามีแป้งกับไขมันสูงเนี่ยแล้วก็จับกับร่างกายเป็นโปรตีนก็เรียกว่าโปรตีนคาร์บอนิล
ใช่ ค่ะ
โปรตีนคาร์บอนิลสูงนะคะเป็นการที่หมอใช้คือจะเป็นตัว indicator บ่งบอกถึงความรุนแรงของโรคหัวใจตีบตันความเสี่ยงของโรคหัวใจวายเฉียบพลันได้นะคะรวมถึงโรคเบาหวานชนิดที่2ก็บอกได้เหมือนกันนะคะแล้วก็โรคติดต่อไม่ติดเชื้อเรื้อรังต่างๆมากมายทั้งความดันโลหิตทั้งโรคไตวายด้วยนะคะ
อืม โอ้เรียกกันว่าครบเลยนะคะทั้งความอ้วนโรคความดันโรคเบาหวาน
มาเป็นชุดเลยค่ะ
ทำ มาเป็นชุดเลยทีเดียวนะคะอย่างหนึ่งอย่างใดนี่อย่าลืมว่าเกิดจากความเครียดได้ทั้งหมดทั้งมวลเลย
ใช่
อ้าวเอาอย่างนี้ดีกว่าอยากรู้แล้วทั้งหมดทั้งมวลในมดเป็นแล้วมดเครียดแล้วมดเริ่มป่วยแล้วมดอยากทาน
ค่ะ
RENUVO ที่เนี่ยอยู่ตรงหน้าโต๊ะกับคุณก๊อฟเนี่ย
ค่ะ
แนะนำให้มดนิดนึงว่ากินอย่างไรทำอย่างไรจะได้ประโยชน์สูงสุดคะคุณก๊อฟ
ค่ะตัว RENUVO นะคะมีสารประกอบเป็นสาร
ค่ะ
antioxidant สูงนะคะไม่ว่าจะเป็น resveratrol นะคะแล้วก็เคอร์คิวมิน
ค่ะ ค่ะ
จาก turmeric นะคะแล้วก็มี piperine นะคะจากพริกไทยดำทำให้ปรับสมดุลการเผาผลาญในร่างกายแล้วก็ ลดจำนวนของปริมาณของ TNF alpha และก็โปรตีนคาร์บอนิลได้ด้วย โดยที่มีการทดลองนะคะคุณมด
อืม
คือในคนนะคะกินRENUVO นะคะ2แคปซูลต่อวันเป็นเวลา 1 เดือนนะคะ
แคปซูลค่ะ 1 เดือน
สามารถลดจำนวนของ TNF alpha ได้ถึง 64% นะคะ แล้วก็โปรตีนคาร์บอนิลได้ถึง 42% นะคะ นอกจากนี้ยังเพิ่มปริมาณของ superoxide dismutase 2หรือเอนไซม์
ค่ะ
SOD2 ได้ถึง 43% ด้วยนะคะ
นอกจากจะมี RENUVO แล้ว ข้างหน้ามดก็ยังมี Pro TF รสช็อกโกแลตที่มดชอบมากๆเลย ตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าใช้ทานเป็นอาหารเช้าเลยเพราะว่าด้วยความเร่งรีบเนาะที่ต้องกลับมาทำงาน แต่ถ้ามดทาน RENUVO ควบคู่กับ Pro TF นี่ร่างกายจะแข็งแรงแล้วก็มีผลอะไรบ้างไหมคะกับการรักษาโรค
โอ้โห ค่ะแจ๋วเลยค่ะคุณมดเพราะว่าโปรตีน
ค่ะ
F นะคะเป็นโปรตีนที่บริสุทธิ์นะคะมาจากเวย์โปรตีนแล้วก็ไข่ขาวของ4Life นะคะเป็นเจ้าเดียวนะคะที่มีไข่ขาวผงที่บริสุทธิ์อยู่ข้างในสามารถ absorb เข้าร่างกายได้ถึง 100% นะคะตัวนี้นะคะทำให้แกนกลางไขมันในร่างกายนะคะที่เป็น adipose tissue สีขาวนะคะ เพิ่มไมโตคอนเดรียทำให้เกิดกลายเป็น เซลล์ไขมันที่พร้อมที่จะเผาผลาญเรียกว่าเซลล์ไขมันแดงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เอนไซม์ superoxide dismutase เพิ่มขึ้นด้วยนะคะเรียกว่าได้ลดก่อโรคที่เกี่ยวข้องกับทางเดินอาหารหรือว่าการเผาผลาญร่างกายร่วมคู่กับ RENUVO ได้เลยนะคะ
เรียกได้ว่าเราโชคดีแล้วก็มาถูกทางแล้วนะคะบางท่านนะคะที่กำลังกังวลใจก่อให้เกิดความเครียดแล้วก็เป็นสาเหตุหลักของโรคต่างๆนะคะเราสามารถใช้นะคะผลิตภัณฑ์ด้านหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น RENUVO และตัว Pro TF ช็อกโกแลตในช่วยในเรื่องของการบำบัดความเครียดและช่วยในเรื่องของการทำให้สุขภาพของเราแข็งแรงได้ด้วยนะคะ